สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัสริน มะดาอิง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาโภชนศาสตร์และการกำหนดอาหารค่ะ หัวข้อที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ การเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หมายถึงการยอมรับว่าทุกคนมีคุณค่าและมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีฐานะ ความคิด เชื้อชาติ ศาสนา หรือความแตกต่างในด้านใดก็ตาม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ควรถูกลดทอนด้วยคำพูด การกระทำ หรือการตัดสินจากรูปลักษณ์และมุมมองภายนอกค่ะ เพราะการกระทำเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจและคุณค่าความเป็นมนุษย์ ในชีวิตประจำวันนะคะ การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เริ่มต้นได้จากเรื่องเล็กๆใกล้ตัวค่ะ เช่น การไม่บูลลี่หรือว่าการไม่ดูถูกผู้อื่น การไม่ใช้คำพูดรุนแรงหรือสร้างความเกลียดชังทั้งต่อหน้าและในสื่อออนไลน์ การใช้ถ้อยคำที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่นแม้ในสถานการณ์ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป นอกจากนี้การเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างกันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะในสังคมประชาธิปไตยนะคะ ทุกคนมีสิทธิในการคิดและแสดงความคิดเห็นของตนเอง การรับฟังกันด้วยเหตุผลและความสุภาพจะช่วยลดความขัดแย้ง และทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นค่ะ การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเข้าใจ เห็นใจ และให้เกียรติถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตยค่ะ แม้จะเป็นเพียงการกระทำเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนช่วยกัน ก็จะช่วยสร้างสังคมที่น่าอยู่ปลอดภัยและเคารพความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันอย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ